เปิดบ้าน 40 ล้าน ขวัญอุษามณีสวยหรูอลังการน่าอยู่ทุกซอกมุม สมเป็นฐานะซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย บ้านต้องหรูหราอลังการไม่ธรรมดา สำหรับนางเอกหน้าบาร์บี้ขวัญอุษามณี ที่ล่าสุดเปิดบ้าน 40 ล้านผ่านรายการ เคหสถานบานปลาย ที่มีสองพิธีกรพลอยเผือกพาไปทัวร์ทุกซอกทุกมุม ซึ่งสาวขวัญพาชมตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ไปจนถึงสวนดอกไม้ที่เธอสั่งรื้อแล้วรื้ออีก เพราะช่างทำผิดและไม่ถูกใจทำให้หมดเงินไปกว่า 2 ล้านบาทเลยทีเดียว ในส่วนของในบ้าน ก็หรูหราอลังการแม้แต่โซฟาก็ราคากว่า 500,000 บาท แต่สิ่งที่แพงที่สุดที่เจ้าตัวกัดฟันซื้อนั่นก็คือโคมไฟซึ่งมีราคาสูงถึง 1,200,000 บาท และอีกสิ่งที่แพง แต่เจ้าตัวทุ่มเทสุดคือ โซนออกกำลังกาย ฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครัน มีราคาสูงถึง 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้จะสวยหรูอลัง น่าอยู่แค่ไหนไปชมเต็มๆกัน